เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปากช่องค่ะตอนนี้ต้องนำรถแบล็คโฮลเพื่อจะทำคันดินบริเวณรอบบ่อขยะจุดนี้ตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเสริมคันดินให้สูงขึ้นค่ะหลังไปพบว่าในช่วงพายุที่ผ่านมาน้ำจากบ่อขยะไหลลงสู่บ้านเรือนชาวบ้านที่บ้านโนนป่าติ้วไปปลูกบ้านอยู่ใกล้กับบ่อขยะชาวบ้านก็เลยกังวลว่าน้ำที่มันปนเปื้อนสารเคมีอะค่ะมันจะไหลมาในชุมชนแล้วกระทบต่อร่างกายและการดำรงชีวิตทางเทศบาลก็เลยต้องเร่งดำเนินการเสริมคันดินนะคะ นายอรุณศักดิ์รัตนคุณชัยรองนายกเทศมนตรีเมืองปากช่องบอกว่าบ่อขยะแห่งนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอปากช่องแล้วก็หน่วยงานต่างๆรวมไปถึงชาวบ้านนำมาทิ้งรวมกันค่ะทำให้มีขยะตกค้างหลายแสนตัน ทีนี้เมื่อฝนหยุดก็เลยต้องเร่งทำคันดินยกสูงขึ้นตามริมกองขยะโดยรอบนะคะป้องกันไม่ให้น้ำไหลจากกองขยะลงสู่ชุมชนขณะเดียวกันก็มีการบริหารจัดการด้วยการฉีดสาร AM กำจัดกลิ่นด้วยค่ะไม่ให้กลิ่นมันโชยไปรบกวนชาวบ้านที่อยู่ใกล้นะคะก็เป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาบอกทำเต็มที่เพราะว่ากังวลเหลือเกินขยะที่ทิ้งก็ไม่รู้ทิ้งอะไรกันบ้างเนี่ยนะคะถ้าน้ำไหลไปสู่ชุมชนแล้วแหล่งน้ำสาธารณะด้วยคุณวนุสามันจะไปส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเพาะปลูกแล้วก็น้ำกินน้ำใช้ด้วยค่ะ